สวัสดีครับ กลับมาพบกับซีรีส์ตำรวจของเราเช่นเดิมนะครับ จากช่อง Military Madness เจ้าเก่า ก็สนใจสินคงสินค้าอะไรก็อุดหนุนกันได้นะครับ มีหลายอย่างถุงมือถุงมือพริกเสื้ออะไรอย่างนี้ ขออนุญาตเล่า background ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นการ ambush ตำรวจก็คือการซุ่มโจมตี บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าตำรวจเนี่ยโดนซุ่มโจมตีก็เยอะนะครับ หลอกให้มาแล้วดักยิงตำรวจ หลายๆคนไม่เชื่อว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ที่รัฐแอริโซนาเกิดเมื่อตอนต้นปีนี้เอง เดี๋ยวไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ วิดีโอที่ได้มามาจาก Phoenix พี ดี นะครับ ไอคนนี้ชื่อโจรนะเนี่ยชื่อเหมาะมากชื่อโจร โจรเนี่ยโทรหา นายวันวันแล้วบอกว่ามีคนเนี่ยเข้ามาบ้านเพื่อปล้นแล้วก็ยิงแฟนของเขา อ่านี่คือเรื่องแต่ว่าพอพอฟังจากนายวันวันคอเนี่ยจะได้ยินว่ามีเสียงผู้ชายมากกว่าหนึ่งคนนะอยู่ที่บ้าน เอ่อโทรมาหลอกตำรวจว่าโดนคนบุกเข้ามาในบ้านแล้วก็มาปล้นแล้วก็ยิงแฟนของเขาให้ส่งตำรวจมาหน่อย
Phoenix nine one one, where is your emergency?
Gunshot wound.
It's a gunshot wound.
Where?
We got an intruder.
We had an intruder.
Is that a house?
Yes.
So you shot an you shot an intruder?
Baby. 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 Wake up. Wake up, baby.
Hello, is somebody there to talk to me?
Wake up.
Huh?
Who got shot?
Wake up. It's a gunshot wound. We had an intruder.
I got that. Can I talk to one person who got shot?
My wife. They came in here trying to rob us.
Who was the intruder?
They they, they came in here and, and robbed us.
Okay, how many were there?
It was three of them. They kicked the door in.
Did you see their race? White, black, Hispanic?
Uh, they had masks on. I can't say.
Okay, what kind of, did they all have weapons?
Yes.
Yes, they are. Baby, baby,
What direction did they leave?
baby,
เขาก็พยายาม
baby, wake up, wake up, baby.
เล่นละครนะแบบเอ้ย babe wake up wake up แบบว่าเออเหมือนแฟนกำลังจะตายอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวพอเราข้ามไปนาทีที่ หนึ่งจุดสามสี่ เนี่ย จะเห็นว่า <coughs> ตำรวจเนี่ย จริงแล้วมากันสองคนนะครับ คนแรกเดินเข้าไปหาจะเห็นโจรยืนยืนอยู่ที่บ้านเนี่ย เป็นผู้ชายผิวดำถอดเสื้อยืนอยู่ที่บ้าน <coughs> พยายามเรียกตำรวจให้เข้ามา come on bro เออ she's choking ก็คือผู้หญิงเนี่ยกำลังสำลักเลือดแล้วให้ตำรวจรีบเข้าไปช่วยตำรวจถามว่ามีใครอยู่ในบ้านบ้าง โจรตอบมาว่า มีแค่มันคนเดียวไม่มีใคร กับตำรวจเนี่ยกำลังเดินไปที่บ้านเลย เดินเดินปุ๊บโจรชักปืนมาแล้วซัดก่อนเลย น่าจะประมาณอย่างน้อยๆก็ต้องมีสี่นัด สี่ถึงห้านัดครับ ยิงแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย ใส่ตำรวจเลย ตำรวจก็ ก็ <coughs> ก็ต้องเขาวิ่งนะครับ วิ่งเอาชีวิตรอด อีกนายหนึ่งที่ตามมาข้างหลังเนี่ยก็ยิงยิงต่อสู้กับโจร เห็นว่าตำรวจคนแรกเนี่ยคือวิ่งวิ่งเอาชีวิตรอดละ แล้วก็ตะโกนว่านาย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 ก็คือ นี่ก็เป็น code เขาเหมือนกัน <coughs> นายนายนายของ Phoenix พี ดี เนี่ยมันแปลว่าต้องการความช่วยเหลือ แต่ว่าถูกยิงแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือ ตะโกนใหญ่เลยครับ คนแรกเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยโดน ambush และโดนนะครับ โดนยิง point blank เลย เต็มเต็ม <coughs> น่าจะโดนไปหนึ่งนัดนะ ในข่าวไม่ได้แจ้งแต่น่าจะหนึ่งนัด คนที่ตามข้างหลังก็ยิงต่อสู้ อ่าแต่บอกแล้ว I've been shot แล้วก็ตะโกนนายนายนายตำรวจคนที่สองเนี่ยยิงโจรในขณะที่โจรยิงตำรวจคนแรก แล้วก็โดนไปหนึ่งนัดนะครับ แต่ว่าโจรก็หนีหนีเข้าไปในบ้าน อ่าหลังจากนั้นก็ทีนี้เกิดเป็น standoff ละ มาทั้ง station นะครับ มาล้อมล้อมบ้าน โจรก็พยายามนะครับ พยายามจะหนีด้วยการหนีออกประตูหลัง แต่ว่าตำรวจเนี่ยรู้ทัน เอารถมาบล็อกทางไว้ก่อน เพื่อไม่ให้โจรหนี เราได้ยินเสียง
Squealing can be heard from Jones's vehicle
ยาง เสียงยางเอียดเลยเพื่อโจรเนี่ยมันพยายามจะขับหนี
as he drove into
พอหนีไม่ได้ปุ๊บก็กลับเข้าไปบ้าน พอประมาณสักตีสองหรือตีสามเนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่งอุ้มเด็กทารกออกมาจากบ้านแล้วก็ยกมือขึ้นอุ้มเด็กทารกมาเหมือนจะมายอมเนาะก็ที่สังเกตนะตำรวจสั่งให้เดินถอยหลังอ่าไม่ให้เดินหันหน้ามาให้ชูมือขึ้นแล้วเดินถอยหลังมาเรื่อยๆอันนี้ก็จะเห็นคลิปตำรวจเนี่ยจะพยายามเข้าไปช่วยไปจับกลุ่มคนนี้แล้วก็ไปช่วยเด็กเอาเด็กทารกวางครับ แต่เห็นว่าตอนนี้ตำรวจมามากันเยอะมากแล้วผมว่าน่าจะร่วมสิบยี่สิบละโอเค พอจับคนนี้ได้ปุ๊บทีนี้ต้องไปช่วยเด็ก เด็กยังอยู่ที่หน้าประตูอยู่นะครับยังนอนอยู่หน้าประตูอยู่ มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปเอากำลังจะไปที่ประตูบ้านเพื่อไปเอาเด็ก เดี๋ยวลองดูนะครับอ่ะลองดูจากวิวนี้ <coughs> จะเห็นว่า <coughs> ประมาณ สามสี่ คนนะครับ
Hey, come with me. Baby.
ไปละจะมีคนเฝ้าประตูถือปืนจ้องประตูตลอดแล้วก็อีกประมาณคนหนึ่งจะเห็นว่ามีปืนยาวมีอะไรมาด้วยอันนี้คือข้อดีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือระหว่างที่เดินมาด้วยกันเนี่ยเขาเอ่อสื่อสารกันตลอดเนาะจะเห็นตำรวจผู้หญิงเนี่ยพูดว่าเขาจะเป็นคนเอาเด็กทารกเองอ่ะเป็นการสื่อสารที่ดีมันจะไม่มั่วว่าใครทำอะไร ทันใดที่ก้มลงไปหยิบเด็กครับโจรยิงสวนออกมาอีกจากในบ้านหลายนัดมากก็วงแตกข้อเอ่อเสียที่เห็นแล้วกัน ไม่มีโล่ ไม่มีโล่มา ข้อนี้จะเป็นข้อผิดพลาดที่ ทำให้เกือบถึงชีวิต เดี๋ยวมาดูว่าทำไม โจรมาซุ่มอยู่แล้วครับ
During this round of shots, Jones was inside the house at the top of the stairs, which are directly inside the open front door.
อ่า ผู้หญิงผู้หญิงคนที่ไปเอา เด็กถูกยิง แล้วก็มีอีกหลายคนที่ถูกยิงด้วยครับ ตามเนื้อข่าวเนี่ย ตำรวจเจ็บเก้านาย รวมทั้งคนแรกที่ถูกยิงด้วยนะ เมื่อกี้แสดงว่า เจ็บไปอีกแปดมะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เลยเรียก เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่า Special Assignment Unit ก็เป็นอาจจะเป็น หน่วยพิเศษของเขาเอารถหุ้มเกราะมา แล้วก็เอาโล่มา เพิ่งจะมา เพื่อไปเอาเด็ก เมื่อกี้ยังไม่ได้เด็กนะครับ วงแตกซะก่อน โอเค ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ สื่อสารกันเรียบร้อยครับ คนหนึ่งก้ม คนหนึ่งส่ง ดีมาก โอเค ได้เด็กมาแล้ว หลังจากนั้นเนี่ย คลิปเนี่ยมันก็จะ มันจะตัดแค่ประมาณตรงนี้ละ มัน มันไม่ได้มีอะไรต่อ แต่จะเห็นว่า หลายๆอย่างที่เขาทำก็เป็นเรื่องที่ดีในการสื่อสารกันอะไรต่างๆ แต่หลายๆอย่างที่เขาทำก็อาจจะเป็นข้อผิดพลาดที่ ทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้น เช่นการที่เข้าไปโดยไม่มีโล่อะไรแบบนี้ เลยทำให้ถูกยิงแล้วก็ถูกสะเก็ดด้วย ตามเนื้อข่าวเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยโจรเนี่ยไม่ยอมออกมานะครับ ตำรวจเนี่ยก็เลย ไอ้ เอส ซี ยู เมื่อกี้ก็เลยยิงแก๊สเข้าไป แล้วก็เข้าไปเคลียร์บ้าน ปรากฏว่าก็เจอสองศพ ศพแรกก็คือผู้หญิง แฟนของไอ้ไอ้โจรเนี่ย ตาย ถูกยิง แล้วก็โจรเนี่ย ดูเหมือนว่าจะยิงตัวตายครับ เพราะเจอปืนไรเฟิล เจอปืนอะไรอยู่ข้างๆ ก็นี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะของตำรวจอเมริกาที่ทำงานทุกวันแล้วก็มีความเสี่ยงที่สูงพอสมควร ก็คือโดนหลอก โดนหลอกไปยิง เหตุการณ์พวกนี้อาจจะเกิดขึ้นน้อยมากนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ไทยคงไม่ ไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้ว่าหลอกตำรวจไปฆ่าอะไรอย่างนี้ แต่ที่อเมริกาเนี่ยมีจริงแล้วก็มีบ่อยด้วย วันหลังเดี๋ยวจะหา มาให้ดูเพิ่มอีกเรื่องการแอมบูชตำรวจ ก็จากคลิปนี้ก็เป็น ความรู้เนาะ แต่ว่าอย่าง อย่างที่บอก ทุกคลิปทำขึ้นเพื่อความบันเทิง แล้วก็เป็นการอธิบายคลิป ไม่ใช่เป็นการสอน แต่ว่าผมก็ดูแล้วก็วิเคราะห์เอาว่า เออ อันนี้แหละมันเป็นข้อผิดพลาดในความคิดของผม ส่วน ถ้าใครจะไปวิเคราะห์ยังไงต่อก็เป็นสิทธิ์ของคุณเนาะ ไปวิเคราะห์กันต่อ คลิปนี้ก็จะจบประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วตายสองก็คือตัวโจรแล้วก็แฟนมัน ส่วนตำรวจเนี่ยเจ็บเก้า แต่อย่าลืมว่าแฟนมันที่ตายเนี่ยคือมันยิงตายแล้วก็หลอกตำรวจมาซุ่มยิง นี่คือความโหดร้ายของเอ่อสังคมอเมริกาเนาะที่หลายๆคนยังไม่รู้ ก็เดี๋ยวรอบหน้าจะมีคลิปแบบไหน เดี๋ยวจัดมาให้อีก อยากดูสไตล์ไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าอยากดูคลิปสไตล์นี้อะไรแบบนี้ โอเค ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ใคร สนใจสินค้าหรืออยากจะพูดคุยก็คอมเมนต์มาเนาะ คอมเมนต์มาข้างล่าง อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งกดอะไรให้ด้วยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกัน episode หน้า สวัสดีครับ